วิธีลบลายน้ำ TikTok ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นให้คนเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Downloader TikTok นะครับ สามารถโหลดได้จาก Play Store นะครับ พิมพ์ไปเลย G
เราเตาออก
D O W N
เอ้ย
L O A D
รถเก๋งจอดเดียวอยู่ใกล้ๆนิดหน่อย
โอเคนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่แอป TikTok
ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้
หรือเลือกวิดีโอที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะครับ สำหรับผมต้องการดาวน์โหลด อันนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม
ให้เข้าไปที่จุด3 จุดครับ
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
กดคัดลอกลิงก์
ทำคลิปหน้า
ซ้ายมือ
ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แล้วกดออกไปครับ
เขาเผาวันพฤหัสมันเบ็ดมันบ่ได้อยู่ดอกมันก็มา
แล้วเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
ดีกว่าบ่ได้มา
TikTok Downloader จากนั้นกดไปที่ดาวน์โหลด
แต่ว่าวันอาทิตย์มันก็กลับมื้อวันจันทร์มันไปหาหมอ
กดดาวน์โหลดครับ
มื้อนี้โทรมาบอกมันแล้วมันบ่ได้รับสายเขาก็เลยไปเก้อเขาเลยนัดอีกมื้อวันจันทร์
รอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ
มันว่ามียาว่ายาเหลือหลายอยู่
ถ้ามีโฆษณาก็กดข้ามไปเลย
มันก็เลยมาพี่ก่อน ฮะ
โอเค หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้กลับไปที่คลังภาพ
เนี่ยมันเขาโทรมันบอกมันแล้วว่าเขาเรียนนัด มันบ่ได้รับสายเขา ค้าแต่ยากงานอยู่บ่ได้รับสายเขานี่ก็ ไปก็
จากนั้นเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอที่ไม่มีลายน้ำแบบนี้ครับ
เลยว่ามัน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์
มันก็เลยมาบ้าน บอกว่า
กดติดตาม
บ่ได้ไป
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
งานบักอาดบ่ได้มาไปงานบักวัน
ทำคลิปหน้า ด้วยนะครับ
เสร็จ
สำหรับคลิปนี้
เสาร์
แล้ว
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้
มื้อวันพฤหัสมันคือบ่ได้มา